ครับสวัสดีครับ บ่าวชา Channel อีกแล้วเนาะครับ วันนี้ก็เป็น มื้อวัน เสาร์ ที่สิบแปด นะครับ ตอนเช้าๆอากาศหนาวๆ มาครับ <coughs> ผู้ใด มากินกาแฟคือผมก็ มาเด้อครับ กำลังสิกินกาแฟมื้อนี้ กำลังจะกินกาแฟตอนเช้าครับ ก่อนจะออกไปทำงาน ไผมักกินกาแฟตอนเช้าคือ ผมแน่นอครับ ตื่นมานี่ต้องหากาแฟ กินก่อน กินก่อนสิไปทำการทำงาน <laughs> บ่กินกาแฟบ่ได้ครับลุกมาตื่นมา นี่ครับ ต้องให้เห็น ต้องเบิ่ง ครับเรียบร้อยมาครับ ชนแก้ว <coughs> นี่ครับ ผมมากินกาแฟยี่ห้อนี้ครับ นี่ <coughs> กินแล้วรู้สึก รู้สึกดีกว่ากาแฟทั่วๆไปครับ รู้สึกว่า เบาตนเบาโตลง เพราะว่ากาแฟเขา มีส่วนผสมหลายอย่างครับ บ่คือกาแฟ <coughs> ทรีอินวันทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้กาแฟของเขานี่จะมี ส่วนผสม สามสิบหก อินวัน ครับในหนึ่งซอง ช่วยลดน้ำหนัก บ่มีไขมัน บ่มีน้ำตาลครับ ผู้ป่วยเบาหวานก็กินได้นะครับ ผมก็กินกาแฟตัวนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าเออเบาตนเบาโตขึ้น น้ำหนักก็รู้สึกว่าจะลดลงนิดหน่อย ก็เห็นผลอยู่ครับ ก็ดีของเขาอยู่ครับ กาแฟก็ได้ ทีแรกผมก็คิดว่าเออเขาโฆษณาเกิน เกินจริงบ่ผมก็ว่าอยู่ แต่ว่าเอาเขาอีหลีแล้วก็ดีของเขาอยู่ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวชาในเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย